ถ่ายไปเลยกี่รอบก็ถ่ายไป เดินกี่รอบก็เดินไป เดินไป เดินไป เดินไปกี่รอบก็เดินไป เอาจนหมดแรง เดินไป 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 เดินไปคุณนรวดี คุณนรวดีเดินเอาแรง คุณนรวดี เดินไป อ่ะ เริ่มหมดแรงแล้ว เดินไป เดินไป เดินไป
โอ้ไม่ไหวแล้วเวียนหัว
เดินไป เดินไป เดินยัง ฮะ เดินไป
ไม่ไหว
ฮะ เอาคนถ่ายปวดหัวแล้ว